สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ เรื่องของศูนย์ค่ะ ตัวเลขที่เหมือนจะไม่มีค่าอะไรเลย แต่จริงๆ แล้วเนี่ยกลับมีความหมายมหาศาลในประวัติศาสตร์ แล้วก็ในโลกปัจจุบันของเราอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ใช่ครับ ศูนย์นี่ดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไร แต่บทบาทมันยิ่งใหญ่มากจริง
จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่เราไปดูมานะคะ วันนี้เราจะลองมาเจาะลึกการเดินทางของมันดูค่ะ จากแค่แนวคิดเรื่องความว่างเปล่าสมัยก่อนนู้นเลยนะคะ จนมาเป็นตัวเลขที่แบบพลิกโฉมคณิตศาสตร์ แล้วก็เป็นหัวใจของยุคดิจิตอลที่เราอยู่กันทุกวันนี้
ๆ อืม ครับผม
คำถามที่เราอยากชวนคิดก็คือ จากไอ้ความว่างเปล่าเนี่ย มันกลายมาเป็นเครื่องมือสำคัญที่เราขาดไม่ได้เลยได้ยังไงกัน ลองมาแกะรอยกันดูนะคะ เริ่มตรงนี้ก่อนเลยค่ะ แนวคิดเรื่องความไม่มีหรือความว่างเนี่ย จริง ๆ มันก็มีอยู่ในปรัชญาหลายที่นะคะเมื่อนานแล้ว
ใช่ครับ แต่ว่าแนวคิดนั้นกับการเป็นเลขศูนย์ที่เราใช้คำนวณจริง ๆ เนี่ย มันคนละเรื่องกันนะ
อ๋อ ต่างกันยังไงคะ
คือต้องแยกกันครับ ระหว่างศูนย์ที่เป็นแค่สัญลักษณ์แทนช่องว่างในหลักตัวเลขเฉยๆ เขาเรียกว่า placeholder นะครับ กับศูนย์ในฐานะจำนวนจริง ๆ ที่เอาไปบวกลบคูณหารได้
อือฮึ
อย่างพวกบาบิโลนหรือชาวมายา เขาก็มีสัญลักษณ์แทนช่องว่างนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้มันเป็นตัวเลขคำนวณจริง ๆ ครับ หรืออย่างกรีกโบราณที่เก่งปรัชญามากๆ เขาก็มีคำถามไงครับว่าแบบความไม่มีอยู่เนี่ยมันจะมีอยู่เป็นตัวเลขได้ยังไง
อ่า เข้าใจแล้วค่ะ คือมันขัดกับหลักคิดเขา
ใช่ครับ แต่ต่อมานักดาราศาสตร์กรีกก็เริ่มใช้นะ สัญลักษณ์คล้ายๆศูนย์ อาจจะรับอิทธิพลจากบาบิโลน เอาไว้ใส่ในตารางดาราศาสตร์ บอกว่าตำแหน่งนี้ว่างไม่มีค่า
และจุดเปลี่ยนจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนคะที่ทำให้ศูนย์กลายเป็นจำนวน เหมือนที่อาจารย์บอกว่ามันมีจุดพลิกผันสำคัญที่อินเดีย
ใช่เลยครับ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจมาก คือที่อินเดียเนี่ยแนวคิดทางปรัชญาโดยเฉพาะพุทธศาสนา เรื่องสุญญตาหรือความว่างเปล่า มันไม่ได้เป็นอุปสรรค แต่กลับถูกนำมาเชื่อมโยงพัฒนาเป็นแนวคิดทางคณิตศาสตร์ที่เรียกว่าสุญญะ
อ๋อ คือเอาความว่างเปล่ามาทำให้เป็นรูปธรรมทางคณิตศาสตร์เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ นักคณิตศาสตร์อินเดียอย่างพรหมคุปต์เนี่ยเก่งมาก เขาไม่ใช่แค่ใช้ศูนย์นะ แต่กล้าที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ให้มันเลย ว่าศูนย์บวกศูนย์ได้อะไร ลบกับศูนย์เป็นยังไง หรือแม้แต่เรื่องซับซ้อนอย่างการหารด้วยศูนย์เนี่ยเขาก็พยายามจะให้คำนิยาม
โห ล้ำมากเลยนะคะ
ใช่ครับ นี่คือการเปลี่ยนจากศูนย์ที่เป็นแค่ที่ว่าง ไปสู่การเป็นตัวเลขที่มีกฎเกณฑ์ มีพฤติกรรมของตัวเอง แล้วก็มีหลักฐานชัดเจนด้วยนะ อย่างพวกต้นฉบับพักชาลี ที่ใช้จุดแทนศูนย์ หรือจารึกที่วัดที่เลืองกัวลีออ อันนี้ใช้วงกลมศูนย์ศูนย์คล้ายๆที่เราใช้กันเลย
สุดยอดเลยค่ะ สรุปคืออินเดียนี่เองที่เป็นจุดกำเนิดที่ทำให้ศูนย์กลายเป็นจำนวนจริง ๆ ไม่ใช่แค่ช่องว่าง
ถูกต้องครับ
แล้วพอศูนย์ถือกำเนิดแบบเต็มตัวที่อินเดียแล้ว การเดินทางต่อไปของมันเป็นยังไงต่อคะ มันไปที่ไหนต่อ
มันก็เดินทางไปกับความรู้การค้าครับ ไปสู่โลกอาหรับในช่วงที่เรียกว่ายุคทองของอิสลาม มีนักปราชญ์คนสำคัญเลยคืออัลคาวาริสมี เป็นชาวเปอร์เซีย คนนี้แหละครับที่พัฒนาระบบพีชคณิตหรืออัลจิบรา เขานำแนวคิดเรื่องศูนย์จากอินเดียมาใช้ พัฒนาต่อในระบบตัวเลขที่เรารู้จักกันว่า เลขฮินดูอาราบิก แล้วก็เรียกศูนย์ว่าซีฟา ที่แปลว่าว่างเปล่านั่นแหละ
อ๋อ คำว่าซีฟานี่เอง
ใช่ครับ แล้วตำราของอัลคาวาริสมีที่เกี่ยวกับเลขฮินดูเนี่ย พอถูกแปลเป็นภาษาละติน ก็เลยเผยแพร่ความรู้เรื่องศูนย์กับระบบเลขใหม่นี้ไปสู่ยุโรป
แล้วทางยุโรปล่ะคะ ตอนนั้นยังใช้เลขโรมันกันอยู่เลยใช่ไหมคะ ซึ่งดูจะคำนวณยากกว่าเยอะ
ใช่ครับเทอะทะกว่ามาก การรับเอาศูนย์เข้าไปใช้ในยุโรปก็เลยต้องใช้เวลาหน่อย
แล้วใครเป็นคนนำเข้าไปคะ
คนสำคัญก็คือฟิโบนัชชีครับ นักคณิตศาสตร์อิตาลีที่เราอาจจะคุ้นชื่อจากลำดับฟิโบนัชชีนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เขาไปเรียนรู้ระบบเลขฮินดูอาหรับิกมาจากพ่อค้าอาหรับ เห็นว่ามันดีกว่าเลขโรมันเยอะมาก ก็เลยเขียนหนังสือ Liber Abaci เมื่อปี 1202 แนะนำระบบนี้ให้ยุโรปรู้จัก ซึ่งมันก็ปฏิวัติวงการค้าการคำนวณในยุโรปไปเลย
แต่เห็นว่าก็ไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียวใช่ไหมคะ มีการต่อต้านด้วยเหรอคะ
มีครับ มีช่วงที่คนยุโรปบางกลุ่ม มองศูนย์ในแง่ลบนะ แบบว่าเชื่อมโยงกับเวทมนต์ ปีศาจอะไรทำนองนั้น
เอ๊ะ ทำไมล่ะคะ
อาจจะมาจากแนวคิดทางศาสนาที่ว่าพระเจ้าคือทุกสิ่งทุกอย่าง คือการมีอยู่ ดังนั้นศูนย์ซึ่งแทนความไม่มีอยู่ ก็เลยถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นปฏิปักษ์ต่อพระเจ้าไปคำว่า cipher ในภาษาอังกฤษที่แปลว่ารหัสลับ หรือบางทีก็แปลว่าศูนย์เนี่ย ก็มีรากมาจากคำว่าซิฟของอาหรับนี่แหละครับ มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า แนวคิดที่มีประโยชน์ขนาดนี้ จะเคยถูกมองไปในทางนั้น เพียงเพราะเรื่องแนวคิดปรัชญาหรือศาสนา แสดงว่านวัตกรรมบางทีก็ไม่ได้มาง่ายๆเนอะคะ
ใช่ครับ มันต้องผ่านการยอมรับทางวัฒนธรรมด้วย
แล้วพอศูนย์เริ่มได้รับการยอมรับในยุโรปแล้ว ในทางคณิตศาสตร์เองบทบาทหรือพลังของมันจริง ๆ คืออะไรคะ
พลังของมันเนี่ยอยู่ที่ความเรียบง่าย แต่สำคัญมากๆครับ อย่างแรกเลยนะ มันคือเอกลักษณ์การบวก
หมายถึงบวกอะไรด้วยศูนย์ก็ได้ตัวเดิม
ถูกต้องครับ x plus 0 equals x เสมอ อันนี้พื้นฐานแต่สำคัญมาก อีกอย่างคือการคูณ
อะไรคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์อันนี้จำได้ค่ะ
แม่นเลยครับ x คูณ0เท่ากับ 0 เสมอ ซึ่งคุณสมบัตินี้แหละที่นำไปสู่เรื่องที่ 3 คือการหารด้วยศูนย์
อันนี้ที่เขาบอกว่าหารไม่ได้ หาค่าไม่ได้
ใช่ครับ เราบอกว่ามันนิยามไม่ได้ undefined เพราะตามหลักการคูณเนี่ยไม่มีจำนวนไหนเลยที่คูณศูนย์แล้วจะได้ค่าอื่นที่ไม่ใช่ศูนย์ออกมา มันเลยหาคำตอบของการหารด้วยศูนย์ไม่ได้
เข้าใจแล้วค่ะ
และอีกบทบาทที่สำคัญมาก ๆ ก็คือการเป็นตัวยึดตำแหน่งในระบบเลขฐานที่เราใช้กัน อย่างเลข 205 เนี่ยศูนย์ตรงกลางมันบอกเราว่าหลัก 10 ไม่มีค่าทำให้เรารู้ว่านี่คือ 200 กับอีก 5 หน่วย ไม่ใช่ 25
จริงด้วยค่ะ ถ้าไม่มีศูนย์นี่งงเลยนะคะ
ใช่ครับ ระบบเลขฐานจะพังไปเลยถ้าไม่มีศูนย์
มีอีกเรื่องที่สงสัยค่ะอาจารย์ ศูนย์เนี่ยตกลงเป็นเลขคู่หรือเลขคี่คะ เหมือนเคยได้ยินคนเถียงกันเล่น
อ๋อ คำถามนี้ดีครับ จริง ๆ มีคำตอบชัดเจนนะ ศูนย์เป็นเลขคู่ครับ
ๆ อ้าวหรอคะ ทำไมล่ะคะ
ตามนิยามเลยครับ เลขคู่คือจำนวนเต็มที่หารด้วย 2 ลงตัว หรือเขียนในรูป 2 คูณกับจำนวนเต็มอื่นได้ ซึ่งศูนย์เนี่ยมันเท่ากับ 2 คูณกับ 0 พอดีเป๊ะ แล้วมันก็ทำให้กฎอื่น ๆ ของเลขคู่เลขคี่มันลงตัวด้วยนะ เช่น คู่บวกคู่ได้คู่ เช่น4บวก2เท่ากับ 6 คี่บวกคี่ก็ได้คู่3บวก1เท่ากับ 4 แล้วถ้าเอาคู่ลบคู่ก็ต้องได้คู่ อย่าง6ลบ2เท่ากับ 4 ซึ่ง2ลบ2มันก็ได้ 0 ถ้า 0 เป็นเลขคู่ ระบบมันก็จะสมบูรณ์ไม่มีข้อยกเว้น
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ชัดเจนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพอมาถึงยุคปัจจุบันล่ะคะ ความสำคัญของศูนย์มันยิ่งมากขึ้นไปอีกไหมคะ
มากขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ ศูนย์เป็นหัวใจสำคัญของแคลคูลัสเลยนะ ที่พัฒนาโดยนิวตันกับไลบนิซนะครับ เพราะแนวคิดเรื่องลิมิต การเข้าใกล้ค่าใดค่าหนึ่งมากๆ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือการเข้าใกล้ศูนย์ มันเป็นพื้นฐานของการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลง
อืม ค่ะ
แล้วก็ในทางฟิสิกส์ เช่น อุณหภูมิศูนย์สัมบูรณ์ absolute zero ที่เป็นจุดต่ำสุดของอุณหภูมิในทางทฤษฎี และที่สำคัญที่สุดเลยในยุคของเรา คือศูนย์เป็นหนึ่งในสองสัญลักษณ์ของระบบเลขฐาน 2
Binary
ใช่ครับ คอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีดิจิตอลทั้งหมดที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ พื้นฐานมันมาจากแค่ศูนย์กับ 1 นี่แหละครับ ศูนย์คือส่วนประกอบสำคัญที่ขาดไม่ได้เลย
โอ้โห ฟังแล้วทึ่งมากเลยค่ะ เป็นการเดินทางที่ยาวนานและยิ่งใหญ่จริง ๆ นะคะ จากแนวคิดนามธรรมเรื่องความว่างเปล่า กลายมาเป็นตัวเลขที่มีกฎเกณฑ์ มีพลังในตัวเอง จนกลายเป็นส่วนประกอบสำคัญที่สุดของโลกดิจิทัล สรุปได้เลยนะคะว่า แม้ศูนย์จะแทนความไม่มีค่าหรือความว่างเปล่า แต่มันกลับเป็นสิ่งที่มอบความหมายให้กับระบบต่างๆ อย่างมหาศาลจริง ๆ
ใช่ครับ มันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่า บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนไม่มีอะไรนี่แหละ ที่กลับสร้างโครงสร้างกำหนดความหมายให้กับสิ่งต่างๆ ที่ซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อ มันคือรากฐานที่มองไม่เห็น แต่ค้ำจุนโลกเทคโนโลยีของเราเอาไว้ทั้งหมดเลย
มันจะมีแนวคิดอื่น ๆ อีกไหมนะ ที่ดูผิวเผินอาจจะเรียบง่ายมาก ๆ หรือแทนความไม่มีอะไรเหมือนศูนย์ แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะซ่อนพลังหรือความหมายลึกซึ้ง ที่รอให้เราไปค้นพบ ไปทำความเข้าใจแล้วนำมาใช้ประโยชน์ได้ เหมือนกับที่บรรพบุรุษของเราเคยทำกับศูนย์มาแล้ว น่าคิดนะคะ